แกฆ่าเขา ผมเปล่าฆ่าเขาสักหน่อยนะออมนิแมน
มึงตาย
เหมือนว่าคุณจะไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะออมนิแมน งั้นต้องเจอนี่
หัวกู
ผมไม่ช่วยคุณแล้วไม่ต้องห่วง แล้วนี่ก็สำหรับคุณ superman ไม่คิดตัวไหน โอ้โหเหมือนว่าฉันจะต้องออกโรงแล้วสินะเพราะฉันคือความเร็ว
ไม่ได้มีแค่นายหรอกนะที่เร็วนะฉันด้วย
โอ้โหมึงใครวะช่างเหอะไปวิ่งใส่มันระเบิดน้ำแข็งเปิดใช้งาน
โอ้ยกูแข็งโอ้ยกูแข็งอ่ะพอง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 
นายคือความแบบนี้นะแล้วมาร่วมมือกันเถอะ
เปิดระบบน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาไงกันดีล่ะทีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องลองคุยกับมันนะโรบอทนายฆ่าซีซิลทำไมนะผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ฆ่าเขานะเขายังไม่ตายสักหน่อยอย่ามาตลกนะฉันเห็นเต็มสองตาเลยนะโรบอท <coughs> ใจเย็นนะทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่าบอกนะซีซิล
ผมก็บอกแล้วไงว่าผมยังไม่ฆ่าเขานะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วสินะว่าเฟมบอยสามารถท้องได้แค่นี้พวกคุณก็ไม่ต้องต่อต้านแล้วเอาละเข้าร่วมกับผมและกลายมาเป็นเฟมบอยที่ท้องได้กันเถอะ <laughs> ฉันว่าแล้วว่านายต้องทำแบบนี้โรบอทแอนสตอมแอนสตอมใจเย็นน้องเบาพี่เบามาแล้วนะน้องไปเลยแมวเป่าคนตาย <laughs> นี่พวกคุณคิดจะต่อต้านสินะได้งั้นตายให้หมดซะ
แรมแน
มีดีแค่นี้หรือไงเอามาเพิ่มอีกเอาแน่น้องเบาทุกคนเข้าประตูมาเลยนะทุกคนรีบไปเร็วเจ้าแมวนั่นน่ะถ่วงเวลาได้อีกไม่นานแล้วล่ะ ทำไมทำไมกันนี่ฉันฉันหนีมาโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยงั้นสินะใจเย็นก่อนออมนิแมนนี่นายบอกให้ฉันใจเย็นทั้งทั้งที่ครอบครัวฉันยังอยู่ที่นั่นงั้นเหรอฉันจะบอกอะไรไว้ให้นะที่ฉันมาที่โลก ฉันมาเพื่อยึดครองต่างหาก แต่แต่มันกลับไม่เป็นแบบที่ฉันคิด ฉัน ฉันเห็นที่นั่นฉันเห็นที่นั่นเป็นบ้านของฉันฉันเข้าใจนายดีนะออมนิแมนแกจะไปเข้าใจอะไรฉันต้องเข้าใจสิออมนิแมนฉันเข้าใจนายดี
superman เสียงของนาย
ฉันเข้าใจดีเลยแหละความเจ็บปวดของทุกคนที่นี่นะทุกคนที่นี่ต่างก็เจ็บปวดทุกคนที่นี่ต่างก็สูญเสียและพวกเราต้องการทวงคืนความถูกต้องและความยุติธรรมเพราะพวกเราคือฮีโร่